ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
하고 있습니다.
ช่วงนี้โอลิมปิกกำลังมาแรง
이렇게 땀이 났으니까 이걸 뿌려주면 돼요.
เนี่ยค่ะพอเหงื่อออกก็ฉีดน้ำหอมให้นิดนึงดับกลิ่น
พอโดนเหงื่อมันจะยิ่งแบบกลายเป็นกลิ่นเราอ่ะ มันจะหอม 오, 땀
약간 <laughs> 체격이 귀엽다라는 뜻이에요.
귀여워요, 귀여워. น่ารัก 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 เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
น้ำไหมน้ำไหม 오늘 저 어제도 제가 운동 얼마나 했어야 돼. 찰리도 운동하 라고 제가 많이 하라고 시간을 줬어요. 아니라고, 아니라고. 오빠, 5 minutes이면 된다고. 운동을 5분밖에 안 하더라고요.
ก็คือเมื่อวานกามินอุตส่าห์บอกว่าให้เวลาพี่แน็กไปออกกำลังกายเยอะๆเลยนะคะแต่พี่แน็กบอกว่าขอออกแค่5นาทีพอ
ไม่ผมต้องบอกว่าการออกกำลังกายของผมต่อวันเนี่ย เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วคือถ้าช่วงไหนฟิตๆเลยนะ ช่วงไหนโหดๆออกกำลังกายโหดๆเลยนะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยที่จะถ้าเป็นประจำวันทุกวันนะเพื่อแค่ว่าให้ร่างกายมันคงที่อ่ะคือวันไม่เกิน2 นาที พอ
약간 원래는 그냥 체격 유지할 때는 그냥 한 하루에 2분 정도만 한다고 하셨어요.
ใช่แต่เป็น2
오.
นาทีที่คือแบบ
근데 빡 세게 2분 동 안 한다고.
ออก เหมือนกอริลลา
근데 진짜로 2분을 하지만 굉장히 자주 해요.굉 장히 자주 밥 먹다가 갑자기 밥 먹다가 이건 아니다 싶었는지 밥 먹다가 갑자기 나가서 푸시업을 하고.
แบบ ก็คือบางทีแบบว่าพี่แน็กก็คือแบบ2นาทีคือแบบแต่ว่าทำบ่อยๆมากในหนึ่งวันไม่ใช่แบบว่า
Oh, you want to?
คือสมมติว่า2 นาทีก็เป็นท่าแบบ ค้างแบบโหดๆนอนแบบให้มันโดนทั้งตัวครบ5 นาทีประมาณนั้น5 นาทีก็เหนื่อยมากนะสำหรับคนที่เกียจแบบตากล้องเราอ่ะ หรือไอ้เบสอ่ะ อ้าวอย่างเงี้ยหรือใจคอไม่ดีเลย
แขนใหญ่ข้างเดียวตอนนี้
ไอ้เบสแข็งใหญ่ข้างเดียวมึงออกกำลังกายหรือทำอะไรน่ะ แย่มากนะเบส มาคุยกับเพื่อนๆด้วยสำหรับตอนนี้เนี่ยคือบอกเลยว่า ให้เพื่อนๆใครที่กินซูชิยังแป๊บหนึ่งใครที่ อยากมีน้ำหอมแบบว่าสบายๆนะน้ำหอมแบบกลิ่นสบายๆไปใช้เห็นน้ำลายน้ำหอมกลิ่นสบายๆไปใช้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อไปใช้กันได้เลยรับรอง ไม่ผิดหวังทุกคนน่าจะชอบหลายๆกลิ่นนี้มันหอมเนี่ยฉีดน้อยๆก็หอมละหรือว่าวันนี้ถ้าใครอยากทาเนี่ยวันนี้เรามีนี่ด้วย ครีม
ครีมโอราไฮคลีนครีม
ใช้ดีมาก
อันนี้คือดี
เนื้อพุดดิ้งนะคะ เด้งดึงเลยแบบเนื้อดีมาก
Yeah, ทุกคน All Whitening Cream ครีมตาตัวเนื้อพุดดิ้งเข้มข้นเนื้อหนาสัมผัสไม่เหนียวเหนอะหนะซึมง่ายผิวแพ้ง่ายใช้ได้อันนี้จริงๆพุดดิ้ง재질이 푸딩 같아요.
ตัวเนื้อสัมผัสเหมือนพุดดิ้งเลยค่ะนุ่มมาก
จะทาขนาดนี้อ่ะ
He want avatar. 와우.
ว้าว
와. อันนี้หอมมาก
อุ้ยเนื้อดีมากนะคะ
โอ้โห 비싼 표정이.
สีหน้าพี่ฟันก็
เพื่อนๆเก็บคูปองด้วยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะ
What's your name? หยุดก่อนนี่ รู้ป่ะ ไม่รู้หรอกก็ยังไม่ได้พูด
Don't 찰리 say What's your name? <laughs> Your voice,
ว่าจะดู
just ปกติ please.
What's your name?
แต่ในกล้องแบบสีสวยแล้วกล้องโทรศัพท์อันที่เรา
น่ารัก 와,
ใช่ของเธอเรา
너무 많아.
ถามก่อนลืม
เนี่ยกำลังพอดี
เยอะมาก
ไม่เสร็จเลย
ไม่เยอะ
ตอนนี้เป็น
กำลังดี ชุ่มชื้น จะได้ชุ่มชื้นทั้งวัน
아,근 데 흡수가 진짜 빨리 되네요.
ต้องบอกว่าเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
ตัวนี้ซึมเร็วมากเลยนะคะ
Yeah.
ซื้อไปใช้เลยกระปุกนึงเนี่ยควักไปเลยครึ่งกระปุกแล้วก็ทาตัว ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆชุ่มชื้นทั้งวัน ถ้าอยากชุ่มชื้นเยอะก็คือทาเผื่อตรงเสื้อตรงกางเกงไปเนี่ยมันก็จะติดกว่ามันจะแห้งถ้าตรงตามเสื้อมันก็นานหน่อยแต่ว่ามันชุ่มชื้นถ้าทาตามตัวเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าผิวพรรณมันชุ่ม เยอะขนาดนี้ยังดีเลยหอม
약 간 하루 종일 계속 수분감 있게 촉촉하게 유지하고 싶으면
네.
한 반 통을 하루에 바르고
아,
모자르면 옷에서도 바르고 그 런.
좋 은 것 같아요.
หอมปะล่ะหอมปะล่ะ
좋은 것 같아요.
ลูกค้ามาแล้ว
왜냐 면은 흡수가 빨리 되기 때문에 건조한 피 부.
ลูกค้ามาซีโอมาเฮ้ย why you too
예.
ตั้งใจทำงาน
much อะ you 조금 ก็พูดแล้ว you know you อะ 조 금 조금 ก็พอแล้ว
이제 대 표 님 오시니 까 이미지 관리해야 된다고.
ใช้ให้มันพอดีพอดีค่ะ
그냥 적 당히 적당량만 바른다고.
ครับสวัสดี
ตัวเนี้ย
이 게 제일
ครับ
ลดเลือนรอยแตกด้วยนะคะ
좋대.
รอยดำรอยแดงนะผิวแห้งทาได้นะคะ
สวัสดีนะคะ ว่าซียูคอง
ลูกค้ามา
ตั้งใจทำงาน
이거 조금 조금 이거 too much 아니 이거 too much 쏟다
ที่สมมติว่าลงมาปุ๊บปิดไลฟ์สวัสดีครับทุกคน สมมติว่าลงมาสวัสดีครับ
หอมหอมหอมบอกกินหอมนี่ผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังเรื่องจริงนะผมคุยเกี่ยวกับกามินเขาแบบจริงจังนะเวลาคุยกันสองคนน่ะ เราคุยกันเรื่องว่าผมเวลาปกติอ่ะผมชอบแบบ เผลอพูดเสียงปกติผมใช่ไหมนะเสียงต่ำมากแบบเฮ้ยแบบ
โอเค
กามินแล้วก็แบบพูดเสียงต่ำเนี่ยกามินแบบอยู่ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะหัวเราะแล้วเขาก็เครียดมากแล้วเขาบอกว่าช่วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องบอกว่ากามินคือไม่ชอบเสียงธรรมชาติหรอกผมชอบเสียงแบบเฮ้ยกามินทำอะไรอยู่เขาบอกว่าเวลาถ้าชาลีเผลอพูดเสียงแบบปกติตอนเสียงต่ำแบบทำอะไรอยู่หรือแบบ what are you doing หรือแบบ กินข้าวยังเขาจะรู้สึกจั๊กจี้ถามสิ
약간 가민님은 찰리가 약간 좀 목소리 톤 높게 하는 거를 엄청 좋아한다고. 왜냐면 낮게 하면 좀 진지하는 스타일 같아서 좀 약간 좀 웃긴다고 하시더라고. 맞는지 혹시 말씀 해 주 세 요.
재 밌 어 요. 갑자기 원래 평소 성격이 재밌잖아요. 근데 갑자기 진지하면 그것도 웃겨요.그냥 성격이 재밌어 요.
คือปกติพี่แน็กเป็นคน ตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแบบทำตัวจริงจังแบบเสียงต่ำขึ้นมาก็ตลกเหมือนกัน
อืม
솔직히 제가 말을 안 했는데 찰리한테 얘기 안 한 거거든요. 근데 솔직히 가끔 찰리가 진지하게 저한테 얘기하거나 아니면 좀 억양이 좀 높아진다거나 좀 진지하게 막 뭔가 뭐 부탁하거나 아니면 좀 뭔가 언짢은 거 있을 때 저한테 이렇게 얘기하잖아요. 솔직히 귀엽거든요. 저는 그냥 얼굴이 생긴 게 귀여워요.
ก็คือกามินไม่เคยบอกเรื่องนี้กับพี่แน็กมาก่อน แต่ว่าเวลาแบบพี่แน็กจริงจังหรือว่าแบบจะขอร้องแบบให้ทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยค่ะแบบดูจริงจังมากซีเรียสอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบพี่แน็กน่ารักน่าเอ็นดู <laughs> เพราะว่าหน้าตาพี่แน็กน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เวลาเสียงต่ำไงเวลาปกติพอคุยกันสองคนมีเสียงต่ำพอเสียงเผลอเสียงต่ำเงี้ยปุ๊บเขาจะแบบเอ๊ะ จักรเดียม
약간 목소리 톤이 낮으면 약간 좀 간지러운 느낌 든다고 하
คันจิโร่อยู่จะ
เสียงสูงไม่เสียง
시더라 고요.
บอกว่านี่ที่เขาเนี่ยหลงชอบผมก็เพราะเสียงโทนแหลมเขาบอกว่ามันไม่เหมือนใครดี
약간 목소리 톤이 높으면 약간 다른 사람이
เสียงตอนแบบวิดีโอคอลมา
ไอ้เบบอกเสียงแบบตอนวิดีโอคอลมานะ
다른다 보니까 그 매 력 에서 빠지는 것 같다고 하시는데.
저도 처음에는 특이하다 싶었어요. 특이하고, 약간 목소리가 가늘잖아요. 막 엄청 남성스럽진 않잖아요. 근데 중독되는 것 같아요. 왜 여러분이 찰리를 좋아하는지 알 것 같아요. 중독돼요. 그냥 귀여워요, 나랑 나랑.
เหมือนเสียงสูงอะไรเงี้ยค่ะแบบเขาจะไม่ค่อยชินแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเป็นเสียงแบบแกล้งดัดไม่ค่อยดูแบบสมชายเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเหมือนแปลกๆนิดนึงไม่เหมือนใครแต่ว่าพอฟังไปเรื่อยๆก็รู้สึกแบบยิ่งหลงเสน่ห์อะค่ะก็เลยเข้าใจว่าแบบทำไมแฟนๆถึงชอบพี่แน็กอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เสียง เสียงเล็กใช่ไหม
ใช่
เสียงเล็ก สุกเสียงเล็กนี่คือเสียงแบบดูชาย กามินเนี่ยชอบ เสียงกามินทำอะไรอยู่ ชอบแปลกมากเลยจริงๆแล้วผมก็บอกเขาว่ามันมีโฟนหนึ่งที่เป็นจริงๆนะใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณลองสังเกต ฝรั่ง ที่น่าจะเข้มแค่ไหนก็ตามเลยนะฝรั่งที่แบบว่าถ้าปกติเขาเป็นคนที่ว่าพูดนิ่งๆภาษาสากลหรืออะไรอ่ะแล้วมันเป็นเสียงเขาจะต่ำมากแบบเฮ้ยแบบต่ำมากเลยพอฝรั่งผู้ชายที่พูดไทยได้ปุ๊บอะส่วนใหญ่นะผมให้เลยเกิน 50% อ่ะเสียงแบบผม จะไม่เชื่อลองเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เลยจริงเปล่าฝรั่ง
약간 많 은 서양 분 들 도
เพื่อนๆลองนึกถึงฝรั่งคนที่พูดไทยได้จริงๆเยอะๆผู้ชายอ่ะหน้าหล่อๆเลยพอพูดไทยได้ปุ๊บเสียงจะกลายเป็น
막 얼굴은 엄 청 진지 하 고 날 카로운 데 목소리 톤 이 약간 찰리랑 비슷한 분들이 많다고 하시더라고요.
แหลมทันที
아니 매력 있어요, 매력 있어요.
คือ
แต่แบบมีเสน่ห์อะใช่
ไม่มีหรอกก็ตลกก็บอกเข้าไปคือถ้าเป็นโซนผู้ชายที่เสียง
저 그래요? 그 냥
약 간 매력
เข้มอ่ะ
웃 기래요?
은 없 고 웃기는 거라고 하셨.
매력 있어, 매력 있어, 매력 있어.
มีเสน่ห์
น้อยผมพูดจริงว่าเกิน 50% ผู้ชายฝรั่งถ้าพูดภาษาไทยได้จะเป็นเสียงเล็กนะครับผม แปลกมาก ตอนวิดีโอคอลกันฮาจริง โยนใส่ใครโยนใส่เบสแพน
이거 제품 설명하다가 말았어요.
มา คิดถึงไหม
이거 크림이죠, 크림.
ถึงไหม
아싸!
ตอนนี้ตะกร้าฮอตแล้วนะคะ เพื่อนๆดูในตะกร้านะคะ อย่างของพี่ปูเหลือแค่270เองได้1แล้วก็ได้ไปอีก1นะคะได้ 2
약 간
หนึ่ง
ชิ้น
크림이 랑 토너 하나.
โอ้โห หนึ่งในหนึ่ง
ได้
네.
ซื้อ
지금은
ครีมแล้วก็ได้โทนเนอร์
ได้
โอ้โห
ค่ะ 1ได้1
อันนี้หนึ่งในหนึ่ง
270
네.
270 บาท
อันนี้อีก
คู่กันนะคะ
지금 세일해가지고 270원
กล้องนี้เหรอพี่
อันนี้두 개 에서
270.
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
Yes
เจ๊ตัด
น่ารักมากๆสวยมาก
เจ๊ตัดทำไมมาสายอ่ะ
รถติด
ใช่หรือเปล่า
ถึงไหนแล้ววะไลฟ์ เรานัดวันนี้ไลฟ์อะไรนะ เรานัดกัน6 โมงนะคะ อันนี้แหละ
เฮ้ยพี่หมิวหอมนะเนี่ย ห้ามพูดชิบหายแล้ว
เขาห้ามพูดเอาชุดถั่วมาดิอุตส่าห์แบกมาจากนครผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ